นั่งสมาธิและปวดขาปวดเข่า ควรจะแก้ไขอย่างไร โดยหลวงพ่อพุธ ฐานิโย ได้มีผู้ถามหลวงพ่อพุธ ฐานิโยว่า ในการปฏิบัติ ปัญหาอย่างหนึ่งที่นักปฏิบัติทั้งหลาย ต้องเจอก็คือ นั่งแล้วปวดเข่าปวดขา อันนี้จะแก้ไขอย่างไร หลวงพ่อพุธท่านได้ตอบว่า ความเจ็บปวดเป็นเรื่องของร่างกาย เมื่อเรานั่งไปนานๆ มันเกิดอาการเจ็บปวด เช่นเหน็บจับ ทนไม่ไหวก็เปลี่ยนอิริยาบถในท่าที่มันสบาย อย่างนั่งขัดสมาธิ เปลี่ยนเป็นนั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบไม่ไหว ก็กระโดดไปนั่งบนเก้าอี้ เดี๋ยวก็เปลี่ยนอิริยาบถ ในขณะที่จิตไม่สงบเป็นสมาธิ อย่าไปทรมานร่างกายเป็นอันขาด ถ้าหากว่าจิตสงบเป็นสมาธิ กายเบา จิตเบา กายสงบ จิตสงบ เหมือนอย่างปัญหาที่เจอนั้น อันนี้เราไม่ได้ทนแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสบายไปเอง แต่ถ้าหากจิตยังไม่สงบ จะเพ่งอะไรมันก็ไม่หายเจ็บปวด อย่าไปฝืนธรรมชาติของร่างกาย ให้เปลี่ยนอิริยาบถทันที เพราะฉะนั้น ท่านจึงว่าให้ยืนกำหนดจิต เดินกำหนดจิต นั่งกำหนดจิต นอนกำหนดจิต ยืนเดินนั่งนอน เป็นการเปลี่ยนอิริยาบถให้สม่ำเสมอ เราจะไปทรมานให้มันหนักในอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควร มันเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค ถ้าหากว่าจิตสงบแล้ว เราจะนั่งอยู่กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง พอรู้สึกตัวขึ้นมามันก็แป๊บเดียว อันใดที่มันยังไม่เป็นเองโดยอัตโนมัติ อย่าไปฝืนมัน ให้ผ่อนผันตามกาลเวลา แต่เราทำสติต่อเนื่องกัน อย่าให้ขาดตอน สมาธิเป็นกิริยาของจิต ไม่ใช่การยืนเดินนั่งนอน เมื่อเรามีสติกำหนดรู้จิตของเรา แม้เราไม่นึกถึงอะไรเป็นการปฏิบัติสมาธิทั้งนั้น